ตรงนี้จุดที่เราอยู่นะฮะตรงนี้ที่เราเรียกว่าจุดตรวจห้วยลึกฮะ
อืม
ส่วนบริเวณนี้เข้าไปเนี่ยจะเป็นบริเวณพื้นที่โครงการกุญชรฮะซึ่งเป็นบริเวณที่เราจัดการพื้นที่ฮะเรื่องการจัดการแปลงหญ้าจัดการแหล่งน้ำและรวมถึงการกระทำกระทะน้ำทั้งหมดฮะในบริเวณโซนนี้ทั้งหมดครับ
ครับ อ๋อกระทะอยู่ตรงนั้นเลยเลยจากตรงนี้ไปหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับจะเข้าไปประมาณสักเอ่อเจ็ดกิโลฮะรอบบริเวณเส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดกิโลจากห้วยลึกขึ้นไปครับ
ครับ แล้วช้างส่วนใหญ่เขาจะอยู่ตรงไหนกันพวกกระทิงพวกสัตว์ป่า
ก็ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่นี้ทั้งหมดฮะเพราะว่าพื้นที่นี้ถ้าดูแผนที่จะเห็นว่าจะไม่ค่อยมีภูเขาฮะจะเป็นพื้นที่ราบเพราะงั้นสัตว์ป่าก็เลยจะชอบอยู่ในบริเวณพื้นที่นี้เป็นส่วนใหญ่
อ๋อใกล้ๆอืม ครับครับแล้วตอนนี้มันมันแรงขนาดไหนครับผู้ช่วย
ก็แล้งถึงขั้นว่าข้างในป่าไม่มีน้ำครับ
โอ้
ก็ถือขั้นว่าแล้งจัดมาก เพราะในแต่ก่อนที่ลุ่มน้ำทางเส้นทางนี้ทางแค่ตะลุยทางเส้นนี้ก็น้ำก็เริ่มแห้งฮะ
ครับ
ลดไป แนวน้ำไปถึงนี่แล้วฮะ เข้าไปลึกมากส่วนทางอีกลุ่มน้ำหนึ่งทางบ้านป่าหมาก ทางนี้ก็เหลือน้อยมากเหมือนกันฮะ
อย่างพวกลุ่มน้ำนี่เราเราเข้าไปดูได้ไหมครับผู้ช่วย
เอ่อลุ่มน้ำได้ครับไปดูคลองกุยได้
ที่แบบว่าแห้งแล้งอะไรเงี้ยครับ
เพราะถ้าถ้าดูแบบแห้งแล้งเข้ามาในพื้นที่เห็นเลยฮะ ทุกห้วยไม่มีน้ำเลยฮะ
อ๋อ ตัวโอเคโอเค
ครับ ก็จะเห็นถึงความแห้งแล้งพวกหญ้าเหี่ยวๆครับ
ครับครับแล้วเขาไปดูดน้ำจากที่ไหนกันมาครับ
ดูดน้ำนี่เราจะมาดูดตรงโซนนี้ฮะรอบนอกเลยฮะ
ครับ
บริเวณแถวแถวแถวนี้ฮะ ข้างนอกแล้วก็นำไปเติมข้างในนี้ครับ
อืม อืม
ซึ่งตรงจุดนี้ที่เราเติมก็เริ่มลดลงไปเยอะแล้วเช่นกันเหมือนกันเพราะว่าพื้นที่ที่เราใช้ประโยชน์ที่เราไปนำมาที่มาดูดน้ำเนี่ยก็มีราษฎรเข้ามาใช้ประโยชน์ด้วยเช่นกันดูดเพื่อทำการเกษตรครับ
อืม อืม เราเราได้ห้ามพวกชาวบ้านไหมครับที่เขาเข้ามาดูดน้ำอะไรเงี้ยหรือว่าเราคือปล่อย
อ๋อไม่ไม่ครับเราถือว่าเราใช้ทรัพยากรใช่ครับใช้ทรัพยากรร่วมกันคือตรงที่เขาใช้เนี่ยเป็นพื้นที่ถึงปลายน้ำแล้วเนี่ยนอกเขตของอุทยานแล้วครับ
ใช้ร่วมกัน อ๋อ ครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้เจ้าหน้าที่เป็นห่วงแค่ไหนฮะเรื่องภัยแล้งที่มันจะมีผลกระทบกับกับสัตว์ป่าครับ
เป็นห่วงมากฮะเพราะว่า
อืม
ทันทีที่พื้นที่ตรงนี้แห้งแล้งฮะ คือเนื่องจากว่าเราจัดการพื้นที่ตรงส่วนเนี้ยเพราะว่า พื้นที่ตรงเนี้ย เราจะมีการจัดการแปลงหญ้าหลักการนะหลักการของเราคือเราต้องการที่จะดึงช้างป่า
อืม
ให้เข้าไปอยู่ในพื้นที่ฮะ ไม่ให้ออกมาเพราะว่าอุทยานกุยบุรีนี่เราก่อตั้งมาเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างเลยถือว่าเป็น
อืม
ถือว่าเป็นอ่าอุทยานที่ให้ความสำคัญด้านนี้มากที่สุดฮะ เพราะงั้นนี่คือภารกิจหลักของเราเลยในการแก้ไขปัญหานี้เพราะงั้นเราคงจะทนไม่ได้ที่จะปล่อยให้ช้างออกมาข้างนอกฮะแล้วก็เข้าไปในแปลงเกษตรกรรมของราษฎร
อืม ครับ อ๋อ
เพราะทันทีที่ช้างออกมาเนี่ย ความเสียหาย
ครับ
ของพืชผลงานเกษตรเนี่ยหรือ หรือทรัพย์สินต่างๆเนี่ยที่มันเสียหายไปเนี่ยมันมันอาจจะสร้างความโกรธแค้นให้กับชาวบ้านได้ แล้วมันก็ทำให้อาจจะสุ่มเสี่ยงในการตอบโต้อะไรออกไปฮะเพราะฉะนั้น
อืม อ๋อ อ๋อ
สิ่งที่เราทำคือต้องพยายามดึงให้เขาอยู่ในพื้นที่ของเราให้ได้มากที่สุดฮะไม่ให้เขาออกมา
อ๋อ
ซึ่งก็จะมีบางส่วนบางส่วนออกมาเช่นกันฮะแล้วก็ยังมีอีกทีมหนึ่งทีมที่อ่าคือเจ้าหน้าที่ที่จุดตรวจห้วยลึกเนี่ยแหละครับ จะต้องทำหน้าที่ตอนกลางคืนฮะ
ครับ
มาคอยผลักดันช้าง
ครับ
ไล่เข้าป่าไปฮะ
อารักขาช้างผลักดันช้างให้เขาครับอืม
ใช่ผลักผลักดันช้างฮะก็จะมีการใช้ เสียงใช้แสงอะไรเงี้ยในการไล่ช้างต่างๆฮะก็จะ
อืม
เจ้าที่ที่นี่ ที่ที่จุดตรวจเนี่ยก็ถือว่าทำงานทั้งเช้าทั้งทำงานทั้งวันเลย
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยโอ
ใช่ครับ
้
ก็ช่วงช่วงเช้าหรือช่วงถึงบ่ายเนี่ยก็จะเริ่มการท่องเที่ยว เริ่มชมอ่ารับท่องเที่ยวเข้ามาชมช้าง แต่พอทันทีที่เย็นเมื่อไหร่เขาก็ทำหน้าที่เป็นหน่วยผลักดันช้างให้กลับเข้าป่าทันที ก็ต้องดันดันตลอด
ครับ
เพราะงั้นเจ้าที่ที่นี่เหนื่อยมาก
อืมอืม
ครับ
เพื่อนๆครับผมไปเจอ คลิปที่ว่าผมลงพื้นที่ไปทำข่าว ที่ กุยบุรีนะฮะ แล้วก็ เป็นคลิปที่ผมได้นำไปออกอากาศแค่บางช่วง บางตอนเท่านั้นเองนะทั้งๆที่จริงๆแล้วถ่ายมาเยอะมาก คือเป็นภาพที่ผมถ่ายด้วยกล้องผมเองเป็นกล้องส่วนตัวนะส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าผมลงพื้นที่ไปทำข่าวเนี่ยผมจะติดกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ของผมไปด้วย นะฮะก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าเบื้องหลังที่ได้มีการลงพื้นที่ไปที่กุยบุรีเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำนะครับในพื้นที่กุยบุรีนั้นเป็นยังไงเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นระหว่างคนกับช้าง นะครับเจ้าหน้าที่เขาเลยพยายามที่จะแก้ไขด้วยการไปสร้างแอ่งกระทะนะฮะภายในพื้นที่ป่า นะครับแล้วพอช้างออกมาเนี่ยพอเขาเจอแอ่งกระทะขึ้นมาปุ๊บนะก็จะได้ใช้กินใช้อาบได้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาระหว่างคนกับช้าง นะครับไปดูแล้วกันนะฮะผมพยายามตัดออกมาแบบยาวๆนะเผื่อว่า ใครที่เข้ามารับชมเนี่ยนะ ผมก็ยินดีนะครับที่คุณสามารถนำไปใช้เป็นเป็นประโยชน์เป็นความรู้ให้กับผู้อื่นได้ต่อไปนะครับ ดูคลิปนี้เลยครับ
เขาก็เอาไปเป็นต้นแบบที่ว่าไปทำ
เป็นโมเดลเนาะ
เป็นโมเดลที่ว่า
อ๋อ
อุทยานอื่นก็เอาไปทำตาม
ครับครับ
เพราะว่าจุดสำคัญของเราคือเราคิดง่ายๆคือว่าหนึ่ง สัตว์ป่านะหนึ่งต้องมีแหล่งหญ้าแหล่งอาหารสองมีแหล่งน้ำ
อืม
อ่าสาม ที่สำคัญเลยคือให้ความปลอดภัยกับเขา
อืม
ในเมื่อเขามีหญ้ากินมีน้ำกินมีที่อยู่อาศัยคือป่าใหญ่ของเรา
ครับ
แล้วก็มีความปลอดภัยคือเจ้าหน้าที่ให้ความปลอดภัยกับเขาเขาก็จะ happy แล้วก็อยู่ด้านในในเมื่อช้างออกมาด้านนอกเราให้ความปลอดภัยโดยการมีชุดลาดตระเวนคอยผลักดันช้างให้กลับเข้ามาอยู่ในที่ปลอดภัยใน
อืม
ในพื้นที่ของเรา
อืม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 
นะครับ ทำทำแบบนี้ปั๊บเนี่ย ช้างก็จะออกไปรบกวนชาวบ้านน้อยลง
โอ้
ชาวบ้านก็ happy
ครับครับ
แต่ถ้าช่วงนี้คือช่วงที่เรามีปัญหาเรื่องภัยแล้ง
ครับ
เราก็ต้องเร่ง ทำกระทะน้ำนี้เพื่อที่จะให้ช้าง
เป็นปลากบเนี่ยปลา ให้มันต่อ
ให้สัตว์ป่าต่างๆ มีแหล่งน้ำกิน
อันนี้คือบริเวณที่เราอยู่ฮะตรงจุดนี้เรียกว่าหน่วยพิทักษ์ที่กรห้าห้วยลึกฮะ แล้วเข้าไปเราจะมีตรงนี้อีกหน่วยหนึ่งคือหน่วยพิทักษ์ที่กรหนึ่งป่ายาง จากจุดนี้นะฮะนี่คือเส้นทางที่เราเข้าไปการจัดการพื้นที่ของเราเราจะเน้นการจัดการเป็นวงรอบพื้นที่ฮะแต่ว่าจะต้อง มีระยะห่างจากจุดห้วยลึกเพราะตรงนี้เป็นแนวของชาวบ้านฮะเราจะกำหนดว่าตรงนี้คือแนวสามกิโลที่เราจะไม่มีจากการจัดการพื้นการจัดการพื้นที่ใดๆนะฮะ
อืม
แต่เราจะเน้นการจัดการเป็นวงรอบวงรอบตรงนี้ฮะสังเกตว่าจุดแดงๆนี่คือจุดที่เราสร้างกระทะน้ำทั้งหมดฮะ
อืม
ก็จะกระจายอยู่ตามแปลงหญ้าต่างๆในบริเวณนี้ฮะถ้าสังเกตว่าจะเห็นเป็นวงรอบเพราะเราต้องการให้สัตว์เคลื่อนที่เป็นวงวงรอบ
อืม
เรื่อยๆไปฮะตรงจุดนี้ครับ
อื ม
เราก็จะมีการกรอกข้อมูลฮะ
ครับ
ต่างๆก็จะมีวันที่รถของใครหน่วยงานอะไรที่มาช่วยจำนวนเที่ยวหรือลิตร
ครับ
ที่เราเติมลงไปแล้วเราจะมีการจดบันทึกทั้งหมด
ครับ
แต่ก่อนเราจดบันทึกแต่ว่าเราไม่ได้ทำเป็น ตาราง Excel สวยงามเราจดมือกันเลยเราก็เลยนี่มาให้หัวหน้าหน่วยในการเขียนให้มันชัดเจนอีกทีครับ
ครับ ครับการจัดการ ก็ถังน้ำครับ
ครับ ก็จะแบ่งออกมาฮะสิบหกลูกฮะ ขึ้นไปสิบแปดเลย ครับ เราก็จะตั้งชื่อฮะลูกกระทะน้ำลูกที่หนึ่งกระทะน้ำลูกที่สองไปเรื่อยๆฮะตามนี้
อืม
ครับ
ครับ
แล้วเราก็ยังมี การศึกษามาดูด้วยว่า ในกระทะน้ำเนี่ยมีสัตว์ป่าตัวใดมาใช้ประโยชน์ฮะซึ่งเราจะตั้งกล้อง
ครับ
camera trap ฮะเป็นกล้องดักถ่ายภาพสัตว์ป่าที่จะดูว่ามีสัตว์ป่าใดเข้ามาใช้ประโยชน์เข้ามาใช้เวลาใดเข้ามามากน้อยแค่ไหนความถี่เท่าใด
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ซึ่งพวกนี้ทั้งหมดเราทำการจดข้อมูลทั้งหมดฮะ
ทำเป็นสถิติใช่ไหมอ๋อส่วนใหญ่แล้วสถิติที่มากินน้ำกันจะไปไหนเป็นช้างหรือกระทิงหรือว่ายังไง
ใช่ฮะ เป็นช้างซะส่วนใหญ่ครับสัตว์ที่จะครอบครองแหล่งน้ำได้คือสัตว์ที่มีขนาดใหญ่
โอ
นั่นคือ้ช้างนั่นเองคือเขาหวงบ่อน้ำมากฮะ
โอ
เพ้ราะงั้นพวกกระทิงก็ต้องอาศัยตอนช้างเผลอหน่อยแล้วกัน <laughs> เข้ามาถึงเข้ามาใช้ประโยชน์ได้แต่ถ้าช้างเขาจะคุมอยู่บริเวณนั้นเลยฮะ
เอ อ อืม
พอเราจัดการแหล่งน้ำได้ช้างก็จะอยู่ตรงโซนนั้นครับ
ครับ
ก็จะมาเล่นกันลงเต็มไปหมด
อืมดูมีความสุขเลยเนาะ
ครับ ก็บางทีเหมือนเหมือนข่าวที่ตีมา
อืม
ผมว่าบางทีผมไม่อยากอธิบายแต่ผมให้ดูรูปดีกว่าแล้ว
อืม
ว่ารู้สึกอย่างไรมากกว่า
แล้วแล้วนี่นี่นี่ถ่ายได้ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
เราใช้กล้องดักถ่ายภาพฮะไปติดบนต้นไม้ฮะ
อ๋อ
ครับ ซึ่งเราตอนนี้เราติดไปแล้วสามจุดฮะ
ผมผมนึกว่าลงไปถ่ายได้ใกล้ขนาดนี้
โอ้ คงไม่กล้า
ดุใช่ไหมช้างที่นี่จริงๆแล้วดุป่ะ
ดุครับเอ่อช้างเป็นสัตว์ป่าฮะเพราะงั้นดุทุกตัวครับ ไม่ไม่ไม่เข้าใกล้เด็ดขาดฮะระยะที่ปลอดภัยสำหรับถ้ามืออาชีพยี่สิบเมตรฮะ
ครับ
สำหรับมือสมัครเล่นห้าสิบเมตรฮะ เพราะเราต้องมีระยะเอา speed ต้นให้ทัน
ช้างที่นี่เขาเห็นคนนี่เขาปีนเข้าหาไหมครับ
ไม่ไม่ครับ
อ๋อ
จะอยู่เฉยๆฮะที่นี่ถ้าเทียบที่อื่นแล้วจะไม่ไม่ไม่ดุถ้าถ้าอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
ยังสามารถแต่มันก็อยู่ที่ว่าเราจะเข้าไปยังไงด้วยฮะถ้าเราเข้าไปอยู่เอ่อเหนือลมเขาอย่างเงี้ยฮะรับรองเขาตื่นแน่นอนฮะเราก็ต้องเข้าค่อยๆเข้าใต้ลมเข้าไปแล้วก็ค่อยๆเข้าไปหาเขา
อืม
เขาจะกินเรื่อยๆแล้วก็คอยดูเราแล้วก็เขาก็จะค่อยๆหลบๆพอเขาเห็นเราถ้ารำคาญมากเขาจะหันหลังให้เราละถ้าเห็นก้นเนี่ยชัวร์แล้วเขาเริ่มรำคาญแล้วเขาก็เดินหนีไปฮะคือก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องสังเกตพฤติกรรมเขาแล้วฮะว่า
อืม
เขาอารมณ์ดีหรือเปล่าหรือเขาโมโหอยู่เราก็สังเกตพฤติกรรมเขาฮะบางทีหางเขาก็เดกหูเขาก็เดกงวงเขาส่ายอะไรเงี้ยนั่นแสดงถึงอารมณ์ที่เขาดี
อืม อืม
นั่นหมายถึงว่าเราเข้าไปได้ฮะ
อืม
แต่ถ้าทันทีที่เขาหูเขาผึ่งออกมาออกมาข้างนอกอะครับแล้วก็แบบ
อืมตกมัน
ยืนตัวนิ่งหางตั้งไอ้หางหางชี้หน่อยแล้วถ้าพอยแบบงอขางอขาหน้าสักหน่อยหนึ่งเนี่ยนี่คือสัญญาณเตือนช้างฮะ เพราะงั้นถ้าโจรตัวจริง ไม่แนะนำให้หันหลังวิ่งฮะทันทีที่เราหันหลังวิ่งเมื่อไหร่เขาจะกวดเลยฮะ
โอ
แล้วต้องทำไงครับ
้
ค่อยๆย่องออกค่อยคุมเชิงกันนะฮะ
คุมเชิงกัน
ก็ ก็มองเขาอย่างเงี้ยฮะ
คือเราก็มองเขา
มองเขาวัดใจเขาเลยฮะแล้วก็ค่อยๆถอยฮะ
อ๋อถ้าเราหันหลังนี่เขารู้แล้วว่าเรากลัวเขา
ถ้า ถ้าถ้าเราหันหลังเมื่อไหร่เขาใส่แน่ฮะถ้าถ้าเข้าระยะที่แบบยี่สิบเมตรอะไรอย่างนั้นนะฮะที่อันตรายครับ
โอ้นี่คือเทคนิคเนี่ยถ้าเกิดเราเจอแบบประชันหน้าอย่างเงี้ยค่อยๆถอย
ในในกรณีที่เผอิญไปเจอแต่ปกติจะไม่ให้ใครเข้าไปเจออย่างนั้น
ครับเออ ป้องกันเอาไว้นะพี่นะ
ครับก็
เผื่อเจอ
เรารู้ไว้ก่อนเดี๋ยว
บอกเหตุบอกไว้ก่อน ปกติก็จะบอกตลอดฮะว่าถ้าเหตุฉุกเฉินเมื่อไหร่วิ่งไปทางนี้นะ
เออ
<laughs> ก็จะบอกทั้งหมดฮะ
ระวังนะ
ไม่ใช่ผมจะบอกว่าอย่าขยับรถนะ
เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
คือคลิปที่เห็นนี้เนี่ยครับผมถ่ายมาก็หลายปีแล้วนะครับเพราะว่าเราเห็นข่าวว่าในพื้นที่กุยบุรีนะครับ คือช้างเนี่ยต้องการน้ำเพราะว่าในพื้นที่ป่า น้ำไม่มีพอน้ำไม่มียังไงฮะก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องพยายามไปหาน้ำจากแหล่งอื่น ดูดน้ำเข้ามาใส่ นะครับ รถบรรทุกน้ำแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาไปลงในแอ่งกระทะที่เตรียมไว้ให้กับช้างตามจุดต่างๆนะ พอช้างป่าออกมาแล้วปุ๊บนะเขาก็จะมาใช้กินใช้อาบเล่นตามภาษาช้างป่าของเขา นะครับ ดังนั้นน้ำสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือสัตว์ใหญ่เนี่ยเขาก็จะหวงแหล่งน้ำ และนี่คือสิ่งที่มนุษย์เนี่ยทำให้ กับช้างทำให้กับสัตว์ป่า ส่วนสัตว์อื่นๆสามารถเข้าไปใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ มีภาพที่ผมได้เห็นเหมือนกันนะแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วช้างจะเป็นคนใช้น้ำนั้น นะครับ ในคลิปนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นนะว่าช้างออกมาหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมพยายามค้นหา คลิปอื่นๆอยู่นะครับเพราะว่ามันมันลงอยู่ในหลายเอทานอลแต่ หากว่าครั้งหน้านะครับ ผมค้นหาเจอ ก็สามารถดูได้คลิป ถัดไปแล้วกัน แต่ว่าคลิปนี้ดูวิธีการนะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย เขาพยายามช่วยสัตว์ป่ายังไงบ้าง นะฮะเดี๋ยวไปดูกันต่อครับดูแบบยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ
เป็นจุดชมช้างป่ากระทิงนะครับก็ในแรกของอุทยานของเรานะที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาที่เที่ยวชมสัตว์ป่าครับ
อืมแล้วที่อุทยานที่จะช่วยแก้เรื่องของภัยแล้งเนี่ยวิธีการของเจ้าหน้าที่ทำยังไง
เนื่องจากว่าปีนี้เราแล้งมากนะเราก็เลยต้องแก้ปัญหาในระยะสั้นก่อนโดยการน้ำจากข้างนอกนะรถรถน้ำที่ตามมาเนี่ยเข้าไปเติมในแหล่งน้ำของเราซึ่งเราได้ทำเป็นแบบกระทะน้ำใน ประมาณสามสิบจุดที่ให้กระจายนะฮะแล้วเราก็ไปเติมเพื่อให้ สัตว์ ช้างกระทิงเนี่ยเข้ามาได้ใช้ประโยชน์ในในแหล่งน้ำที่เราเอามาเติมครับ
อืมแล้วจุดที่มีการสร้างกระทะขึ้นมาเนี่ยคือทำในจุดพื้นที่ป่าอะไรครับ
จุดที่เราทำเนี่ยส่วนใหญ่เราทำในเขตที่เป็นพื้นฟูสภาพป่าฮะไม่ไม่ได้ทำในป่าธรรมชาติเลยคือเราไม่ได้มีการทำลายทรัพยากรธรรมชาติแต่อย่างใด เราทำให้พื้นหมด เหมือนเหมือนชั้นดินเก็บน้ำไม่ได้
ผมอยากได้ภาพมุมสูงเลยอะจะเสียเวลามากกว่า
ไม่เป็นไรฮะ เอกไม่ไม่เอาขาสั้นอะไรนะไม่ต้องถอดนะ
โอ้ยน้ำมันหมีอะหนู รถหมีอะ
รถน้ำไปคอยนู่นนะไปลงไปคอยที่เติม
เราล้มทั้งพันนี้
เทพยังเทพยังเทพยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำเลยนะ
นี่ ฮะ
ยังไม่ได้ทำเลยนะวันนั้นนะ
ทำแล้ววันนั้น
ทำวันเดียววันหลังที่เขามากไม่ได้ทำ
ว่าทำยังไงทำไมเราต้องต้องลงไปทำความสะอาดเหล่านี้ด้วย
ก็คือว่า เมื่อช้างมากินใช่ไหมก็ คือในตัวเขาจะมีพวก โคลนพวกอะไรมาลงมันจะทำให้คือแหล่งน้ำถ้าน้ำธรรมชาติมันที่ว่ามีทำไมต้องเอาดินออกเพราะธรรมชาติมันคือแหล่งน้ำมันจะไหล มันจะทำให้มีไม่มีเชื้อโรคส่วนนี้มันเป็นการมาห้าลงดวงมันจะคือน้ำมันจะนิ่ง
อืม อืม
ในเมื่อช้างมันมาใช้เขาก็จะ สิ่งสกปรกที่ติดตัวเขามามันจะอยู่ในโคลนเราจึงต้องทำการล้างเพื่อเปลี่ยนน้ำเลือด
อืม
ประมาณอาทิตย์เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนโดยการล้าง เอาน้ำออกเก่าแล้วล้างเอาโคลนออกแล้วก็ผึ่งแดดไว้ประมาณหนึ่งวันนี้
อืม อืม
แห้งแล้วก็เอาน้ำมาเติม
อืม
ประมาณนี้
ตอบไม่ลงเหรอ ครับมัน ให้ปอดถังก็ถนน
ไอ้โป่งอย่างนี้ถ้าเกิดว่าหน้าแล้งนี่ดูยังไง
เวลาเราดูโป่งเนี่ยเราเรา ว่าหนึ่งจะเป็นจอมปลวกมี เพราะว่า มัน พอดินมันปั๊บเนี่ยเราเอา เกลือมาลงมาขัด ก็จะ ไม่ตก โป่งแบบเนี้ย พอนี้ได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นดินทรายดินกรวดครับเวลาน้ำสาดแล้ว
นี่เหมือนจะหาอะไรนะ โอ้เดินตามมาได้นะ
ต้องมาเป็นร่อง ร่องน้ำเดิน ร่องน้ำเดิน ถ้าเราจะสร้างแล้วเนี่ยมันมันก็น่าจะ โตเวล อย่างเห็นตรงต้นคำชาเนี่ยก็น่าก็
ก็ควรได้
ตอนได้ แต่อันนี้เราจะสร้างเนี่ยถ้าเราเดิน ก็จะดูว่าตรง
ต้นแบบของการสร้างกระทะหรือว่าการเลือกพื้นที่นะครับ ที่อื่นหรือที่ไหนก็แล้วแต่อยากจะทำหรืออยากจะสร้างกระทะน้ำนะครับ สิ่งแรกเลยคือต้องคำนึงถึงว่าแหล่งนั้นเป็นแหล่งที่สัตว์ป่าออกมากินมากน้อยขนาดไหนแล้วก็เป็นทุ่งหญ้าแล้วก็จะควรที่จะมีโป่งอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับในการเลือกครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราจะต้องดูว่ารถเวลาจะเข้าบรรทุกน้ำมาน่ะเข้ามาเอ่อยากง่ายแบบไหนเราก็ต้องดูให้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็ดูแหล่งที่ว่าอยู่ใกล้กับต้นไม้นิดหนึ่งเพื่อที่จะเป็นร่มเงาให้กับสัตว์ป่าแล้วมันจะมองเป็นกลมกลืนกับธรรมชาตินะครับ
เขตกันชนละ นี่คือ ภาพจะบันทึกก็ต่อเมื่อมีความเคลื่อนไหวป่ะครับ หรือว่าพร้อมแล้ว
ใช่ครับมันเป็นตรวจจับความร้อนนะฮะถ้า ถ้ามีความร้อนก็
ระวังฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
ปล่อยเท้า
อืมเดี๋ยวนะ
ระวังเตียงหักนะเตียงนั้น
ด้วยระวังนะครับ มันได้กี่วันเหรอครับอย่างนี้
แล้วแต่ ว่าสัตว์เข้ามาใช้เท่าไหร่
Memory ใน memory
นี่อย่างเงี้ยถ่ายไปเลยห้าร้อยห้าสิบเอ็ดภาพนะฮะ
อืม
เราต้องมาดูว่ามีภาพอะไรบ้างก็จะมีอยู่ตรงเนี้ย
โอเคเดี๋ยวผมเช็คดูเลย ช้างป่าครับว่าภารกิจนี้มันเป็นยังไงบ้างทำไมเราต้องมีการผลักดัน และมันมีปัญหาตามมาไหมระหว่างคนกับช้างเนี่ย ครับ
ก็ จริงๆแล้วการจัดการของเราเนี่ยถ้าจะพูดให้ง่ายเราแบ่งเป็นสี่อย่างฮะคือดึงดัน ขวางแล้วก็ส่วนร่วมฮะ
อืม
ดึงคืออะไร ดึงคือเราจัดการพื้นที่ฮะทำแปลงหญ้าทำโป่งแล้วก็ทำแหล่งน้ำรวมถึงกระทะน้ำฮะดึงให้สัตว์เข้ามาฮะ แต่เมื่อกี้ที่ถามนี่คือการดันฮะดันหมายถึงว่าช้างป่าเนี่ยที่ออกมานอกพื้นที่การเกษตรนะฮะ เราก็ ดันให้เขากลับเข้าไปในป่าไปเพื่อเป็นการ ปลอดภัยในตัวเขาเองหรือ พูดง่ายๆหนึ่งเราก็ทำตามในแนวพระราชดำรัสของสมเด็จพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะที่ว่าช้างป่าควรอยู่ในป่าเพียงแต่ต้องทำให้ในป่านั้นมีอาหารให้สมบูรณ์การปฏิบัติคือ การสร้างอาหารเป็นแปลงเล็กๆและกระจายในป่า กรณีช้างออกมาที่ชายป่าต้องให้ความปลอดภัยกับช้างป่า เพราะงั้นสิ่งที่เราผลักดันช้างคือการให้ความปลอดภัยกับช้างป่าฮะ ซึ่งตรงนี้เราก็ทำทำมาอย่างต่อเนื่องฮะ
อืม
ซึ่งเจ้าที่เราเนี่ยต้องทำทั้งกลางวันและกลางคืนฮะกลางวันเนี่ยก็จะต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวส่วนกลางคืนเนี่ยก็ต้องมาผลักดันช้างที่ออกนอกพื้นที่เนี่ยให้เข้าไปในพื้นที่ฮะ ซึ่งการผลักดันเนี่ยเราก็จะใช้
อืม
หลายอย่างครับประกอบกันเพราะว่าช้างเป็นสัตว์ที่เรียนรู้ได้เร็ว ไม่ว่าเราจะพัฒนาอะไรสักอย่างเขาก็จะสามารถตามสิ่งที่เราทันเราก็ต้องเปลี่ยนอย่างเช่นแต่ก่อนเราใช้
อืม
การก่อไฟครั้งหนึ่งกุยบุรีเคยขอใช้ แผ่นขอบริจาคแผ่นซีดีฮะถ้าถ้าจำข่าวได้ฮะ ก็เอาไว้ห้อยห้อยชายไร่ให้มีแสงแวบแวบแวบมาฮะ แล้วต่อมาแล้วก็คือพัฒนามาใช้ถึงเสียงก็คือใช้อ่าเป็นเหมือนลูกระเบิดลูกที่นี่เรียกว่าลูกโป่งฮะจุดเพื่อให้เกิดเสียงดัง ซึ่งพอเราจุดไปแล้ว ช้างก็เริ่มเรียนรู้เรื่องเสียงนั้น เราก็ต้องมาเปลี่ยนประดิษฐ์เสียงอีก
อืม
บางทีก็มาจุดใส่ในท่อ ในท่อบางทีก็บีบให้เล็กลง เพื่อให้เสียงแหลมขึ้น แน่นขึ้นหรือดังขึ้นฮะ
อืม
คือเราก็ต้องเปลี่ยนไปต่างๆ เพราะช้างเรียนรู้ได้เร็วมาก เราก็ต้องสู้กันไปฮะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องมาใช้อ่าเป็นเป็นแสงแทนฮะ เป็นอ่าใช้ เหมือนคล้ายๆไฟฉายฮะ แล้วก็แขวนไว้กับเส้นยางให้หมุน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 ให้ช้างคิดว่ามีคนตรวจตลอดเวลาฮะ
อืม
แต่ตอนนี้ที่ได้ผล มากๆคือการก่อไฟฮะ ซึ่งแน่นอนฮะกลับมาวนเหมือนเดิม แต่เราก็ต้องเรียนรู้กันไปฮะ
อืม อืม อย่างเห็นจุดนี้ก็เป็นแอ่งกระทะอย่างที่ว่าเจ้าหน้าที่ทำกันมันมันอยู่ใกล้ ใกล้ช้างใกล้สัตว์ป่าแค่ไหนเมื่อกี้นี้ยินเสียงช้างด้วย
ก็เราใกล้แค่ไหน คือเราอยู่ในบ้านของช้างแล้วฮะ เราอยู่ในดงช้างเลยฮะ
อืม
เพราะงั้นคือช้างจะหากินในรอบบริเวณนี้อยู่แล้วฮะ อย่างเมื่อกี้เสียงที่ได้ยินก็คืออยู่ในร่องห้วยนี่ฮะ แต่คราวนี้ในช่วงกลางวันเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาหลบพักนอนตามต้นไม้ใหญ่ฮะ พอที่เริ่มช่วงเย็นเนี่ยเขาจะเริ่มออกมาหากินฮะ เพราะงั้นถ้าเราอยู่ถึงเย็นได้เนี่ย โอกาสที่เราจะเห็นช้างป่าก็มีมากขึ้น เพราะงั้น
อืม
เวลาที่เราให้การเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ย เราก็เลยกำหนดช่วงเวลาที่เข้ามาท่องเที่ยวคือช่วงตั้งแต่จากบ่ายสองถึงหกโมงเย็น
อืม
เพื่อ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ช้างออกมา แต่ถ้าดีสุดคือตอนกลางคืนฮะ แต่ว่าแน่นอนฮะ ทางเราหรือทางชาวบ้านเองเขาก็ไม่ยินยอมนะฮะที่จะให้มาส่องสัตว์ตอนกลางคืนฮะ
อืม
เพราะว่าเนื่องจากเป็นช้างป่า การที่เป็นช้างป่าอันตรายที่ได้เนี่ยมันก็มากขึ้นฮะ และอย่างที่สองคือถ้าเราไปรบกวนเขามากเนี่ยเขาก็ออกมาพื้นที่ข้างนอก ก็ไปรบกวนชาวบ้านอีกอยู่ดีฮะ เพราะงั้นช่วงคืนเราถึงไม่เราไม่อนุญาตให้เข้ามาท่องเที่ยวข้างใน
อืม
ครับ
วันก่อนก็มาได้ถามเทคนิควิธีการที่เราเจอช้างเนี่ยแบบประชันชิดเนี่ยฮะ วิธีการเลยนักท่องเที่ยวเองเนี่ยเจอนี่ต้องทำยังไงฮะคือวิ่งหนีเลยไหมหรือว่า
ไม่ไม่ฮะ ถ้าเจอช้างแล้วคือปกติเนี่ยเราจะมีเราเรียกว่าระยะปลอดภัยฮะ คือเราจะไม่จุดท่องเที่ยวของเราต่างๆเนี่ยจะไม่ให้อยู่ใกล้ กว่าช้างในห้าสิบเมตร ระยะขั้นต่ำในห้าสิบเมตรที่ต้องห่างจากตัวสัตว์ พูดง่ายๆคือถ้าเราไม่เข้าใกล้ตัวสัตว์เราก็ไม่มีอันตรายฮะ แต่ถ้าเราเข้าไปเข้าใกล้เนี่ยแน่นอนฮะแต่ในอย่างสมมุติเจ้าหน้าที่เองเนี่ยในการที่เราจะต้องปฏิบัติภารกิจอาจจะมีการลาดตระเวนหรือเดินตรวจป่าฮะแน่นอนฮะโอกาสที่เราจะต้องเจอ ก็จะมากกว่านักท่องเที่ยวฮะแต่สิ่งที่เราในสิ่งที่เราเรียนรู้ในการปฏิบัติเมื่อเจอช้างระยะกระชั้นชิดก็คือ อย่างแรกฮะดึงสติให้อยู่ฮะอย่าอย่าเตลิดฮะ อย่างที่สองคือเราก็ต้องดูเขาฮะว่าสังเกตพฤติกรรมเขาว่าตอนที่เราเจอเขาเนี่ย เขาพฤติกรรมอย่างไรเขามีความสุขอ่าเขาอารมณ์ดีหรือเปล่าอารมณ์ดีเขาก็คือดูจากอ่าการแสดงการการกระพือหู การกระดิกหางหรือการแบบส่ายงวง ถ้าถ้าเขามีอาการอย่างนั้นอยู่ ยังไม่น่ากลัวฮะให้เราค่อยๆเดินแต่อย่าหันหลังกลับนะฮะค่อยๆเดินถอยหลังออกมาค่อยๆห่างแล้วถ้ามีสิ่งกำบังกำบังได้อย่างเช่นต้นไม้ก็ให้เราหลบฉากเข้าต้นไม้ไปฮะ
อืม
แต่ถ้ากรณีที่เราเห็นตัวนั้น ช้างหูผึ่ง ยืนตัวนิ่งจ้อง อันนั้นคือสัญญาณอันตรายมากฮะ ซึ่งตรงจุดนั้นให้เหมือนเดิมฮะ เราอย่าหันหลังวิ่ง ให้เรามองก่อนฮะ ว่าดูว่าเขาจะพร้อมจะจู่โจมยัง ให้เราพยายามเดินค่อยๆถอยออกมาฮะ
อืม
แล้วก็ หาที่กำบัง ถ้าไม่มีกำบัง ให้ถอยหลังแล้ววิ่งให้เร็วที่สุดฮะ
อืม
ขอขอย้ำว่าให้เร็วที่สุดเพราะช้างวิ่งเร็วมาก ถ้าเราวิ่งเนี่ยคือปกติเนี่ยตามตามตำราเนี่ยเขาจะให้เราวิ่งซิกแซกฮะ แต่ส่วนใหญ่แล้วคนจะไม่เข้าใจคำว่าวิ่งซิกแซกวิ่งยังไง ปกติวิ่งซิกแซกคือคนเข้าใจคือวิ่งสามก้าวแล้วก็สับซ้ายทีสามก้าวสับขวาที ซึ่งไม่ใช่ฮะ ถ้าเราทำอย่างนั้นระยะทางเราจะไม่ได้มากขึ้นเลย จะทำให้ช้างเนี่ยโจมตีได้ได้เร็ว การวิ่งซิกแซกคือก็ต้องดูด้วยว่าเป็นพื้นที่โล่งหรือเปล่า ถ้าโล่งเนี่ยเราก็วิ่งไปสักสิบเมตรแล้วค่อยตีหันกลับฮะ
อืม
เพราะว่าช้างเนี่ยเวลาตัวเขาใหญ่เวลาขวาขาเขาไขว้กันเนี่ยเขาจะเอี้ยวตัวลำบากฮะ
อืม
แต่แต่ก็อย่างบอกต้องเข้าใจก่อนฮะ แต่ถ้าคนที่ไม่เข้าใจจริงๆ ผมแนะนำฮะวิ่งให้เร็วที่สุดฮะ
อืมอืม
ถ้าในระยะกระชั้นชิดนะครับ
อืม โอเค
ยังไงครับสาธิตให้ผมดูหน่อยวิ่งสิบเก้า
อ่ะอย่างอย่างอย่างนี้นะฮะ
อย่างนี้นะ
ต้องซิกแซกไง
สมมุติผมเดินมาเจอตรงนี้
นี่แทน
ถ้าคนวิ่งไปจากจุดแรกผมอยู่เนี้ย
สมมติต้นไม้อันนี้เป็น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 ช้างแล้วกันครับ
อ่าถ้าอย่าง